วัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันที่ ห้าสิบสาม ของการสวดมนต์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสาม ที่ข้าพเจ้านาย Jirapong Louchai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้จดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทสวดบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. <coughs> Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สาม บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. <coughs> Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมน์ปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko ปัจจตังเวทิสัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทันจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสมุปปาราเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตรยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวานตาลิเกสพเพวะปูตาสุมานาภวันตุอโทปิสกันจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสพเพเมตังกโลธามนุสยาปชายะทิวาจารัตโตจะอารันติเยภลิงตัสมาหิเนรคัตถะอัปปมัตตะยัง กินจีวิตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวา ยังรัตนังปณีตังนะโมสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยังกินจีวิตังอิทะ วาหุราวาอสเคหุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิสังเครัต สัจเจนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังทัชคาคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโตปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมหุสมาธินาเตนะส โมนะวิชาติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจันตาลิเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหภรานิอิทัมปิสังเครัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตา มนะสาทัมเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิคันหารัฐามุนานิพุติงภุ ชะมานาอิทัมปิสังเครัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะถินทักขีโลปทวิงสิโตสียาจทุพิ วาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัมปุริสังวาทามิโยอริยสัจจานิอเวจะปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติปุสัปปมัตตานะเตภวังอัฏฐมะ ทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหวัสสะทัสนาสัมปทายะตยสุธัมมาชหิตาภวติสกายทิฏฐิวิจิกิจทิตัญจะศิลปตาวาปิ ยะทันติกินจิตหุง ทาปเยหิ วิปุปะวิปมุตโตชะ จาพิฐานานิอภัพโพกตุงอิทัมปิสังเครัตนาปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กินจปิโสกัมมังกโรติปปะกังกเยนะวาจายุทธาเจต สาวาอภัพโพโสตัสสะ ปจิชฌถายะ อภัพพตาทินทปัทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ วนะปะคุมเพพ ยะถาปุสิตะเคคิมหานามาเสปทามัสมิงคิมเหตถูปมัง ธัมมวลังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวรหโลอนุตตโลธัมมวลังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังปุรณังนวังนัตถิสัพพวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาปีชาอวิรุหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทัพพุตานิสมาคาตานิภุมานิวายานิวันตลิเกตถาคตังเทวนุสาปูชทีตังพุทธังนัมสสามะสุวัติโหตุ ยานิทัพพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวานตาลิเขตถาคตังเทวนุสาปูชีตังธัมมังนัมสสามะสุวัติโหตุยานิทัพพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวานตาลิเขตถาคตังเทวนุสาปูชีตังสังฆังนัมสสามะสุวัติโหตุบทที่สิบเอ็ดอต ติยปริต สัพพะโรควินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชชิโตสัพพะเวระมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัมพีติโยวิวัชตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวันตลายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวานันทสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอาทิตยปริยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสทิงภิกขุสหัสเสนะ นันตละโกภควาภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอทิตตังขิจจังภิกขเวสัพพังอทิตตังจักขุภิกขเวอทิตตังรูปาอทิตตาจักขุวิญญาณาอทิตตังจักขุสัมผัสโสอทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตตังเกนะอทิตตังอทิตตังราคะคินาโทสกินาโมหกินาอทิตตัง ชาติยาชรมะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาธมิโสตังอทิตตาสัทธาอทิตตาโสตวิญญาณาอทิตตังโสตสัมผัสโสอทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินา โทสักขินาโมหกินาอทิตังชาติยาชรมะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาธมิ ฆานาทิตังคันธาทิตาคณะวิญญาณาทิตังคณะสัมปโสทิตโตยัมปิทังคณะสัมปสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหกินาอทิตังชาติยาจารมะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนัสเสหิอทิตันติวาธมิ ชิวหาทิตตาระหาทิตตาชิวหาวิญญาณาทิตตาชิวหาสัมปโสอทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมปสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินา โมหกินาทิตังชาติยาชรมะละเนนะโสเกหิปริเทเวหิธรรมนัสเสหิ อุปยาเสหิอธิตันติวาทมิกายโยทิโตโททปาทิตากายวิญญาณาทิตังกายสัมผัสโสทิโตยปิทังกายสัมผัสสะปัญญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโททักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรมะระเนนะโสเกหิปริเตเวหิทุเขหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาทมิมโนอทิโตพรหมาทิตามโนวิญญาณาทิตังมโนสัมผัสโสอทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปีทิตังเกนะอทิตัง ราคะคินาโทสกินาโมหกินาทิตังชติยาชรมะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวาทมิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวะอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาเนปีนิพินทติจักขุสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปีทังจักขุสัมผัสสะปัญจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ โสตสมิงปีนิพินทติ สัทเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาเนปีนิพินทติโสตสัม สัมผัสเสปินิพินทติยัมปีทังโสตสัมผัสสะปัญญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติคณะสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคณะวิญญาเนปีนิพินทติคณะสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปีทังคณะสัมผัสสะปัญญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติชิวหายะปีนิพินทติราเสสุปีนิพินทติชิวหาวิญญาเนปีนิพินทติชิวหาสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปีทังชิวหาสัมผัสสะปัญญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ กายสมิงปีนิพินทติโสทัพเพสุปีนิพินทติกายวิญญาเนปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปีทังกายสัมผัสสะปัญญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติมนัสมิงปีนิพินทติธัมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาเนปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปีทังมโนสัมผัสสะปัญญาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ นิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตัมสมิงวิมุตตามิติญาณังโหติขีนาชาติวิธิตังพรหมจริยังกตังการณิยังนาปรังอัฏฐตายาติปชานาติติอินทมโวจะภควานตัมมนาเตภิกขุภควโตภาสิตัง อภินันตุอิมันมินจะปนะเวยกรณสมิงพัญญมเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปทายะ อัสสะเวหิจินตานิวิมุตติงสูติ บทที่สิบสามอ นันตลคณะสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคาทเยตันตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอนัตตาภวิสานยิตังรูปังภัทยสังวัตเตยะระเปตาจารูเปเอวัมเมรูปังโหตุเอวัมเมรูปังมาโหสินติยสมาจโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังภัทยะสังวัตตินะจรพติรูเปเอวัมเมรูปังโหตุเอวัมเมรูปังมาโหสินติเวทนาอนัตตาเวทนา จะหิทัง ภิกขเว อัตตา ภวิสา นะยิทังเวทนาปัตยสังวัตเตยะระเปทัจจเวทนายะเอวัมเมเวทนาโหตุเอวัมเมเวทนามาโหสิติยัสมาจโข ภิกขเวเวทนานัตตา เวทนาปัตยสังวัตตินะจรภติเวทนายะเอวัมเมเวทนาโหตุเอวัมเมเวทนามาอโหสิติยสสัญญานัตตาสัญญาจะหิทัง ภิกขเวอัตตาภวิสานะยิทังสัญญาปัตยสังวัตเตยะระเปตจะสัญญายะเอวัมเมสัญญาโหตุเอวัมเมสัญญามาอโหสิติยสมาจโข ภิกขเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาปัตยสังวัตตินะจรภติสัญญายะเอวัมเมสัญญาโหตุเอวัมเมสัญญามาโหสิติสังขารานัตตาสังขาราจะหิทัง ภิกขเวอัตตาภวิสังสุ นะยิทังสังขาราปัตยสังวัตเตยุงละเปถะจะสังขาเรสุเอวัมเมสังขาราโหตุเอวัมเมสังขารามาเหสุนติยสมาจโข ภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราปัตยสังวัตตินะจรภติสังขาเรสุเอวัมเมสังขารามาโหตุเอวัมเมสังขารามาเหสุนติ วิญญาณังนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัตตาภวิสานะยิทังวิญญาณังอภัตยสังวัตเตยะระเปถะจะวิญญาเนเอวัมเมวิญญาณังโหตุเอวัมเมวิญญาณังมาโหสินติยสมาจโข ภิกขเววิญญาณังนัตตาตัสมาวิญญาณังอภัตยสังวัตตินะจรภติวิญญาเนเอวัมเมวิญญาณังโหตุเอวัมเมวิญญาณังมาโหสินติตังกีมัญญถา ภิกขเวรูปังนิจจาวานิจจาวาตินิจจังพันเตยมนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจจังทุกขังวิปริมัตถมังกาลังนุตังปสม มนุปปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสนะ อันตะ อัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมัญญตาภิกขเวเวทนาวานิจจาวาติอนิจจังพันเตยมนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจจังวิปริมัตถมังกาลังนุตัง สมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมตาติโนเหตังพันเตตังกินมัญญตาภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาติอนิจจังพันเตยมนานิจจังทุกขังวาตัง สุขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจจังทุกขังวิปริมัตถมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมตาติโนเหตังพันเต ตังกิมัญญตาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจังพันเตยมนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมนานิจจังทุกขังวิปริมัตถมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอันตาติโนเหตังพันเต ตังกินมัญญตาภิกขเววิญญาณังนิจจาวานิจจาวาตินิจจังพันเตยมนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยมนานิจจังทุกขังวิปริมัตถมังกาลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมตาติโนเหตังพันเต ตัตมานีหาภิกขเวยังกินจิรูปังอติยค ตะปัจจุปันนังอัจจตาวาปาหิตาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวามณิตาวัญญจุเลสัญญิเกวาสัพพังรูปังเอตังมะมะเนโสหามัสมินาเมโสวันตาติเอวัมเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาภปังยากาจิเวทนาติคัตตะปัจจุปันนาอัจจตาวาปาหิตาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวัญญจุเลสัญญิเกวาสัพพะ เวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสวันตาติเอวัมเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาภปังยากาจิสัญจาอติตาขปัจจุปันนาอัตตาวาปาหิตาวาโอรานิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายันทุเลสันติเกวาสัพพะสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสวันตาติเอวัมเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาภปัง เยเกจิสังขาราอติตาขปัจจุปันนาอัตตาวาปาหิตาวาโอรานิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายันทุเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสวันตาติเอวัมเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาภปัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตาขปัจจุปันนาชตาวาพาหิทาวาโอรานิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวัยันตุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมัมมะเนโสหามัสมินาเมโสวันตาติโนเห เอตังเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายถาภปัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาริยสาวโกรูปัสสมิงปีนิพินทติเวทนายปีนิพินทติสัญญายปีนิพินทติสังขาเรสุปีนิพินทติวิญญาณสมิงปีนิพินทตินิพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตตติวิมุต ตสมิงวิมุตตามีติญาณังโหติขีนาชาติวุฒิตังพรหมจริยังกตังกาลนิยังนาปลังอัตตายติปชานติติอินทมโวจะภควานตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุงอมิ อิมันมินจาปนะเวยการณสมิงพยมเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุอนุปทายะอสเวหิจิตตานิวิมุตติงสูติ